เราเนี่ยเคยรู้มานะออฟฟิศนี้เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
เออแล้วยังไงต่อ
3 วัน 2 คืนเนี่ยมันก็เจอกันกลับมาก็ลืมเขาไม่ลงก็ยังมีคิดถึงเขาอยู่ภาพ
แล้วมีวิธีการจัดการตัวเองยังไงคะ
วิธีจัดการเขาอะไม่ยากเลย
เออวิธี ยังไงคะ
ออฟฟิศนี่มันเป็นอย่างนี้แหละลูก
อีกหนึ่งเรื่องในออฟฟิศที่ทำให้มีปัญหาได้ง่ายที่สุดเลยครับ
เรื่องอะไรอะพี่ มองหน้าเสือกเหมือนด่าเสือกอะ
เอ้ยยังไงอะ
เฮ้ยมีคนมีอาการนะเนี่ยเป็นอะไรอะ
ตัดใจยังไงก็ตัดไม่ลงสักที
เอาเฮียเฮิร์ตอะไรอ่ะเมียก็มีแล้ว
เออ ลูกก็หนึ่งนะ
อาร์ตอย่ามาอ้ำกันอย่างนี้สิ นี่
เป็นไรคะ
AE ที่ย้ายเข้ามาใหม่อ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ลูกจ๋า อยากเอาทำเมียเลยอ่ะอยากให้เขาเป็นแม่ของลูก
ติดที่ว่าชอบบวบอยู่ใช่ไหม
ถึงข้างบนมนเนี่ยกูว่าแทงทะลุนะ บวบเบิบเนี่ยให้มึงแล้วกัน
ได้
ใจกูเนี่ยหลงรักแต่น้องลูกจ๋า
อ่าฮะ
ทำยังไงดีอ่ะ
แล้วทำไมไม่บุกไปตรงๆอ่ะพี่หรือมันมีอีกคนหนึ่งอยู่ในใจหรือเปล่ามันเลยเลือก
นี่ผู้หญิงพี่ก็แทงนะ
ผู้หญิงก็ควร แทงด้วยกรรไกรแหละ
จ้า
อ๋อ
นี่คุณอาร์ต
เราอ่ะเพิ่งย้ายมาใหม่เราไม่รู้กฎออฟฟิศนี้หรอก
อ่า อ่าเล่าให้ฟังหน่อยสิกฎเป็นยังไง
เขาห้ามเป็นแฟนกันเอง
อ๋อเพราะอะไรอ่ะ
เฮ้ย ก็เดี๋ยวมันจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันนะสิ
อ๋อกับเรื่องงานอย่างนี้
ขาย งานให้อย่างเงี้ย
มีหน้าล่ะช่วงหนึ่งนะเฮียแม่งไปเมืองนอกบ่อยๆ เออิมขายให้นี่เองเข้าใจละ
อาร์ตผมยังไม่ได้จีบน้องลูกจ๋าเขาเลยนะ
เอาเหรอ
คุณจะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
แล้วเด็กคนนั้นมาจากไหนอะพี่
แผนกไหนหัวเราะเสียงดังจังเลยอ่ะ นี่แล้วเคยมีบ้างไหมล่ะรักในออฟฟิศอ่ะเคยเป็นบ้างไหม
ความรักในออฟฟิศเหรอ
เราเนี่ยเคยรู้มานะ
ที่น่ากลัวชิบหายเลย
เราทำอะไรไว้
สมัยหนูยังไม่ย้ายเข้ามา ออฟฟิศนี้เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
เออแล้วยังไงต่อ
3 วัน 2 คืนเนี่ยมันก็เจอกันตื่นเช้ากิน breakfast ทำกิจกรรมมันก็เห็นหน้ากันบ่อยนะกลับมาก็ลืมเขาไม่ลง
อื
ก็ยังมีคิดถึงเขาอยู่
ม ดราม่าเหรอคะตอนนั้น
ตลอดเวลา
ไม่ดราม่าไม่ได้คุยกันเลยแต่แค่ลืมไม่ลง
ไม่คุย ลืมไม่ลงมัน
เราก็คิดถึงเขา
อ๋อแล้วมีวิธีการจัดการตัวเองยังไงคะ
ภาพ
โอ้โหคำถามน่ากลัวมากเลย
ใช่
คำถามน่า
ให้วี่เขาตอบจริงๆไหมล่ะวิธีจัดการเขาอะไม่ยากเลย
เออวิธี ยังไงคะ
เที่ยวนวด
ไม่พี่แค่คิดถึงเขาแต่พี่ก็ทำอะไรไม่ได้
เออพี่ก็เลยต้องแก้ขัด
ไปทำกับคนที่ทำได้โดยคิดถึงเขา ออฟฟิศนี่มันเป็นอย่างนี้แหละลูก
เดี๋ยว EP นี้ออนได้ใช่ไหมนะ
เดี๋ยวเดือดร้อนจริงแล้วนะเดือดร้อนจริงแล้วนะ
ไม่เอา
ไม่เรื่องเล่าหยอก
พี่ ก็แค่ชอบเขา
เรื่องเราหยอก
ๆชอบเขาลืมเขาไม่
แค่ชอบเขา
มันก็ทำอะไรไม่ได้
ลง
อ๋อ
แต่บางทีมันแบบพอมาทำงานเนี่ย สายตาเราก็วอกแวกไปหาเขา
อ๋อ
ซึ่งมันไม่ดี
มันไม่ดีพี่ก็เลยต้องมีวิธีจัดการตัวเองด้วยการสั่ง Gojek ใช่ไหมพี่
นี่
ใช่แหละ
ใช้ลักษณะเหมือนกลัวเหมือนกลัวแหละ
มี นัดต่อใช่ไหมกูกำลังจะเข้าอีกแล้วเนี่ยเหมือนเพื่อนมึงเลย
ไอ้ดิมก็รีบอย่างเงี้ยรีบสั่งจังเลย
ไอ้นี่ ไอ้ดีมก็รีบนัตตี้ก็รีบรีบไปไหนค่อยๆนวดไป
ไม่เครียดเลย
มันไม่มีฟุตให้จัดไงค่อยๆเล่นไปก่อนโปรเจกต์ในเข้าแน่ๆยังไงก็ต้องเข้า
หนูกลัวลูกค้ามาช้า
หนูล่ะที่ออฟฟิศเก่าเคยมีประสบการณ์พวกนี้ไหม
แล้ว
หนูมีแต่คนมาจีบ โอ้โหพูดไปก็คอมเมนต์ตัวเอง
มีแต่คนมาจีบเหรอ
ด้ามกรรไกรอะพี่ก็แทงทะลุได้นะ
แต่เราชอบอ่อยคนอื่นไง
เฮ้ยหนูไม่ได้หนูพูดเล่นหนูไม่ค่อยมีค่ะพี่หนูแบบว่าหนูสงบเสงี่ยมเจียมตัวหนูก็จะอยู่นิ่งๆตั้งใจทำงานเฉยๆค่ะ
อุ้ย แล้วสมมุติว่ามันหลงรักในออฟฟิศเนี่ยหนูโอเคไหมแบบเป็นแฟนกันอยู่ในออฟฟิศเดียวกัน
หนูโอเคนะคะแต่ว่าเขาอาจจะต้องแย่งกันนิดนึง
โอ้โหมั่นใจเหลือเกิน จ้าแม่ปุ๋ยพรทิพย์
โอ้โหเก่าเชียว
หนูให้คุยพอทิพย์เลยเหรอพี่
โอ้โห
ไม่คือ
ใหม่ๆหน่อยบุ๋งๆหน่อย
บุ้งบุ้งเหรอ
โอ้
ไม่แต่เอาจริงถ้าสมมติมีแฟนในออฟฟิศหนูรู้สึกว่าก็ดีจะได้แบบเจอหน้ากันง่ายๆไงอย่างน้อยก็เห็นเขาอยู่ไกลๆอยู่ข้างๆอย่างเงี้ย
จริง นี่ถ้าได้เป็นแฟนกับลูกจ๋านะเดี๋ยวจะได้ไปแอบเอาอมยิ้มไปให้กันไงตามบันไดหนีไฟโอ
แบวจัง้
รู้ละเฮียหนักใจใช่ไหม
หนักใจ
ดังมาก
นัตตี้ก็หนักใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ก็หนักใจ
แล้วอย่างนี้เรายังไงดีอะคะ
อ้าว
นัตตี้มีวิธีแก้ไหม
ตี้รู้สึกว่าเราควรจะต้องสั่งอะไรเย็นๆมากินกันเหรอคะพี่
เดี๋ยวไอเดียนี้ดีอยากสั่งน้ำให้ลูกจ๋า
เดี๋ยวหนูสั่งให้พี่
เอาไง ไม่แล้วจะรู้ได้ไงว่าเขาอยากกินอะไรอะ
หนูทักเพื่อนในแอปนี้ได้เลยค่ะพี่หนูชิดแชทปรึกษากันนี้ได้เลยแล้วก็สั่งได้เลย
เฮ้ย
จริงมาก
จริงเหรอ
จริง
แอปอะไรอ่ะ
Gojek สิคะพี่1 2 3
โกเจ็ก
เลิศมาก
ไหนถามเขาสิเขาอยากกินอะไร
เขาอยากกินน้ำค่ะเขาอยากกินชานมไข่มุก
เราก็สั่งได้เลยใช่ไหม
สั่งได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูกดแล้วอ่ะหนูกดปุ๊บ
ก ด
กดปุ๊บ1 2 3 4 5เฮ้ยเร็วมากเลยอ่ะทำไมเร็วขนาดนี้อ่ะพี่ โอ้เย็นเลยชื่นใจ
มาเร็วมากเลยรีดถุงให้เรียบก่อน
เอาไปคนละแท่งค่ะ เอาไปคนละแก้วค่ะ
ไหนของลูกจ๋าไหนของลูกจ๋านี่ถ้างั้นกินกันไปก่อนนะเดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกจ๋าชั้น 37
โอเคค่ะไปทำคะแนนเลยค่ะไปทำคะแนนเลย
เดี๋ยวมาไปแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะ อ่ะเฮ้ยยังไง
ไอ้กินนี้ไม่เป็น
ไม่หนูชอบกินอันนี้
กินนี้ไม่เป็น เฮียหนักใจฮะ
เครียด
นัตตี้หนักใจฮะ พี่ก็หนักใจถ้าอย่างเงี้ยหาอะไรชื่นใจกินกันหน่อยไหม
สักหน่อย
จัดมาเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เลยโกเจกเลย สั่งโกเจกให้ชื่นใจ จริงๆจะสั่งอาหารก็ได้ จะส่งของก็ได้ จะรับของก็ได้ แต่วันนี้สั่งน้ำมากินกันดีกว่า
โอเค แต่นี่ไม่มีน้ำนะ
นี่น้ำอยู่นี่ลืมเอาใส่ถุง ต้องสไลด์ใหม่ไหม
อืม ก็มีค่ะ ก็มีอยู่
อันนี้เล่าได้นิดนึงไหมเอ่ยหรือว่า
ได้ค่ะได้ ก็คือเขาอยู่ชั้นอื่น อยู่คนละชั้นกับเราเนี่ยแหละ ดีค่ะ แบบว่าบางทีแบบไปกินข้าวก็ไปด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ เลิกงานก็เลิกพร้อมกันกลับบ้านพร้อมกันอะไรอย่างนี้
เคยมีประสบการณ์ความรักในที่ทำงานไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ ถ้าพูดถึงข้อดีมันก็ ทำให้คุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ในเชิงที่แบบว่าเราก็รู้จักกันมาประมาณหนึ่งแล้วเนาะแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าใจกันง่ายขึ้นแหละว่างั้นเถอะเนาะ
เคยมีประสบการณ์ปิ๊งรักที่ทำงานไหม
ในตึกอะเราก็ปิ๊งปิ๊งอยู่นะ ก็พอดีว่าวันนั้นอะขึ้นลิฟต์มาก็ไปซื้อข้าวตามปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ทีนี้หันไปปุ๊บ โอ้โห ตรงสเปคมากน่ารักอะเขินทำอะไรไม่ถูกก็เงียบ เวลาเขินก็จะเงียบหน่อยจากที่คนปากแบบ เจอคนที่ชอบก็จะสงบเสงี่ยมดูเป็นผู้หญิงเรียบร้อยขึ้นอะไรอย่างนี้
หนูเคยมีประสบการณ์ปิ๊งรักกันในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานค่ะ
แล้วหนูคิดว่ามันดีไหมอ่ะที่มีแฟนที่ทำงานที่เดียวกัน
ดีค่ะ ความรักที่ดีจะเติมพลังบวกให้กับเรา แล้วก็จะเติม ความอยากทำงานไปด้วย การที่เราได้มาทำงานทุกวันนะเราจะได้มาเจอแฟนทุกวัน อุ๊ยอุ๊ยใช้คำว่าแฟนเลยเหรอ
หน้าน้องจริงจังมากเลยอ่ะ เหมือนเขากำลังแบบมีความรักที่ทำงานเนาะ
อุ๊ยพูดได้ไหมแม่
มีค่ะ แฟนพี่คนปัจจุบันเนี่ยก็คือเจอในออฟฟิศเลย ก็ดีนะคะก็ช่วยดูแลกัน แต่ว่าก็ต้องไม่ให้ขัดกับเรื่องงานด้วยอะไรเงี้ย process ทำงานด้วย เวลาเรามีปัญหาอะไรเงี้ยคุยกันก็เข้าใจกันมากขึ้น แต่ต้องแบบพยายาม balance ให้มัน ลงตัวหน่อย
ใช่ค่ะ งานก็คืองาน รักก็คือรัก เวลา joy ก็คือเวลาหมดงาน
เราอาจจะได้ไปแบบกลับพร้อมกับเขาไปกินข้าวพร้อมกันอะไรอย่างงี้ถ้ามีความรักในที่ทำงานนะคะ แต่ก็ถ้า ข้อเสีย แต่ว่าถ้าทำเวลาทำงานเราก็จะแบ่งอยู่แล้ว เรื่องส่วนตัวก็จะเคลียร์ไป ถ้าเรื่องแบบใครโทรมาอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่ก็หลังจากนั้นที่เราเลิกงานดีกว่า
บางทีมันก็เป็นผลเสียเหมือนกัน คือแบบ มันทำให้เราบางทีเราไม่จดจ่อกับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอยู่ใกล้ๆเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ
เสียสมาธิได้ง่าย
ใช่ๆบางทีก็ทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง
อันนี้คือสิ่งที่ยากค่ะของการมีความรักในที่ทำงาน เพราะถ้าหากว่าเราทะเลาะกันหรือว่าเราต้องเลิกกันเนี่ย เราต้องทำงานด้วยกันอยู่
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นข้อเสียก็คือผมมองว่าอาจจะเป็น ในเรื่องของการที่คนอื่น อาจจะมองว่า บางที สองคนนี้มีความสัมพันธ์กันอาจจะแบบมีอะไรเอื้อต่อกันไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่ง
ส่วนใหญ่ก็คิดว่าดีมากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมายอยู่แล้วโตๆเป็นผู้ใหญ่กันแล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นวัยทำงานแล้ว
สำหรับหนู มีแฟนในที่ทำงานดีกว่าค่ะ มันรู้สึกว่า แฟนเราอยู่ในสายตา
อุ่นใจอะเนาะ
อุ่นใจ อย่างน้อยความห่างไกลก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค
ก็ควรมีก็ได้นะคะ เราจะได้อิ่มเอิบใจเวลาที่อยากพูดคุยกับใครที่มันใกล้ตัว แล้วเราก็โทรไปหาเขาได้มันง่าย เวลาเราเครียดอะไรเราก็โทรไปคุยกับเขาได้ หรือว่าจะเดินลงไป